เทศบาลเมืองกระบี่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 6:30 น.ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์และสามเณร 71 รูป บริเวณลานหน้าพระอุโบสถ วัดแก้วกรวราม พระอารามหลวงจังหวัดกระบี่ การแต่งกายผ้าไทย ชุดสุภาพ โทนสีเหลือง และโปรดสวมหน้ากากผ้า และหน้ากากอนามัย ตลอดการร่วมพิธี และในเวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ชมรมช่างแต่งผมเสริมสวย เทศบาลเมืองกระบี่ พร้อมใจจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ บริการตัดผม ซอยผม ฟรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ณ ลานหน้าโรงภาพยนตร์มหาราช 28 กรกฎาคม 2565 วันเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
เถลิงถวัลยราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพรชัย ขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ